อ่าท่าได้ไหมพี่เฟิร์น
เออพอได้พอได้
อ่า
<laughs> ฝีมืออีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไปไหนเนี่ย
ว่าจะคัดในแข่งกีฬาประจำออฟฟิศนี่แหละครับ
ซ้อมซะจริงจัง อ๋อ
แต่ผมว่าผมคงแก่เกินไปแล้วแหละที่จะเล่นกีฬาเหนื่อยเชียว เออ
<laughs> นี่เพิ่งดอยเองไม่ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นจริงๆก็ถ้านายชอบกีฬาเนี่ยพี่ว่าก็มีหลายอาชีพนะที่อาจจะทำเงินได้ดีเลยแหละ
<laughs> มีอาชีพอะไรบ้างล่ะครับจัดมาเลยครับพี่เฟิร์นรออะไรล่ะ
งั้นพี่ถามนายก่อนว่านายชอบหรือว่าถนัดอะไรเป็นพิเศษที่ไม่ใช่เรื่องกีฬาเนี่ย
อืม ก็มีถ่ายรูปอะครับเนี่ยเพื่อนก็ชมว่าไหนถ่ายรูปสวย
อ่า อ๋อ งั้นดีเลยเพราะว่าอาชีพแรกเลยที่พี่ไปอ่านมาในเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยก็คืออาชีพช่างภาพ
อืม
ประจำทีมเยาวชน
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลทีมบาสเกตบอลเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมไปเชียร์ลูกๆตามขอบสนามเขาก็อยากได้ภาพเหล่านี้เก็บไว้เป็นความทรงจำหรือไม่ก็ไปอวดญาติๆว่าเนี่ยลูกเขาเก่งแค่ไหนอีกอาชีพหนึ่งแต่พี่ว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ว่าถือว่าเป็นอาชีพที่ มีความต้องการเยอะมากก็คืออาชีพโค้ช อย่างโค้ชกอล์ฟหรือไม่ก็เทนนิสเนี่ยในต่างประเทศเขานิยมกันมากเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะปั้นลูกให้เป็นนักกีฬามืออาชีพซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะสอนเองได้ก็ต้องอาศัยโค้ชเหล่านี้เนี่ยแหละที่คอยบอกทักษะวิธีการเทคนิคในการเล่นเพื่อจะได้เป็นนักกีฬามืออาชีพอย่างแท้จริงแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากเนอะเพราะว่าเราอาจจะเล่นกีฬาตามกระแส
อืม ครับ มันยังดูไกลตัวไปนิดนึงอะครับมีอย่างอื่นแนะนำอีกไหมครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสไง
อ่า
นายก็ชอบออกกำลังกายใช่ไหมแล้วเวลาคนที่ไปออกกำลังกายรักสุขภาพเนี่ยก็อยากจะดูแลเฉพาะสัดส่วนบางคนอยากมีกล้ามแขนบางคนอยากมีกล้ามท้องมีซิกแพคหรือไม่บางคนก็อยากจะลดส่วนเกินแค่บางส่วนเท่านั้นเทรนเนอร์เนี่ยเขาก็จะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องการควบคุมอาหารการกินหรือแม้แต่เรื่องของการเน้นเฉพาะสัดส่วนจะได้ผลลัพธ์ตามที่ลูกค้าเนี่ยต้องการมากที่สุดพี่ว่านายก็น่าจะถนัดนะ
ใช่ อืม ครับ อืมแล้วนอกจากนั้นล่ะครับผมเห็นว่าช่วงนี้มีโยคะกำลังฮิตมากเลยนะเนี่ยพี่ที่รู้จักผมก็เป็นครูสอนโยคะแต่ก็ต้องใช้ประสบการณ์อย่างมากเลยอะครับ
อ่า ถูกต้องถ้าชอบแบบนั้นก็ได้เหมือนกันแต่พี่ว่าไม่น่าจะใช่แนวไหนนะเออแต่นายชอบกีฬามากเลยไม่ใช่หรอ
<laughs> ใช่ครับ
เออพี่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ดีเลยก็คือเป็นบล็อกเกอร์ถ้าคอนเทนต์แน่นเขียนมาโดนแล้วก็รู้ลึกรู้จริงเนี่ยไม่สามารถหาข้อมูลแบบนี้ได้ที่ไหนพร้อมกับรูปสวยๆอีกสักหน่อยรับรองแฟนคลับตึมแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากบล็อกของเราได้อีกด้วยนะ
อืม อืมเคยเห็นมาเยอะเหมือนกันครับว่าแต่ว่าตอนนี้ผมต้องเป็นแฟนคลับบล็อกใดบล็อกหนึ่งก่อนแล้วล่ะก่อนที่จะเริ่มเขียนเป็นของตัวเองอะ
อืม อ่าฮะ ดีแล้วเอาใจช่วยนะจ๊ะแต่ว่าไปซ้อมบาสหน่อยละกันจะได้ชุดแน่นๆ
ได้ครับ
<laughs>